nafkoh ตามที่มุสลิมทั่วไปเข้าใจคือ ค่าเลี้ยงดู ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินอยู่ ค่าเทอมลูก และปัจจัยยังชีพต่างๆ ที่สามีจำเป็นจะต้องจ่ายให้แก่ภรรยา ดังที่ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่า บรรดาบุรุษนั้นคือผู้ทำหน้าที่ปกครองเลี้ยงดูบรรดาสตรี อีกอายะห์หนึ่งก็ระบุไว้ว่า และหน้าที่ของพ่อเด็กนั้น คือการให้ปัจจัยยังชีพแก่พวกนาง และเครื่องนุ่งห่มของพวกนางโดยชอบธรรม โปรดพิจารณาดูเถิด พระองค์ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ด้วยการจ่ายnafkohของสามี ย่อมชี้ชัดว่านั่นเป็นข้อบังคับสำหรับสามีที่จำเป็นจะต้องจ่ายให้แก่ภรรยาของเขา แต่นอกเหนือจากจ่ายค่าเลี้ยงดูแล้ว ภรรยาก็ยังมีสิทธิที่พึงได้รับต่อสามีนอกเหนือจากnafkohด้วย สิทธิที่ว่ารวมถึงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ตามความจำเป็นของภรรยา การให้ความรู้กับภรรยาทั้งทางศาสนาและทั่วไป การให้ความรัก ความเอาใจใส่ดูแล ความเมตตา การร่วมหลับนอน ที่พักอาศัย ความปลอดภัย และอื่นๆ ที่หมายรวมถึงการดูแลชีวิตภรรยาให้ดีตามอัตภาพ nafkohตามหลักการคือวาญิบที่สามีต้องให้กับภรรยาอย่างไม่ขาด หากการจ่ายnafkohของสามีบกพร่องหรือตั้งใจไม่ยอมจ่ายnafkohให้แก่ภรรยาของเขา สามีผู้นั้นจะต้องรับโทษจากพระองค์ Allah ในวันกิยามะห์อีกด้วย บรรดาสามีจะปฏิเสธไม่ยอมจ่ายnafkohให้แก่ภรรยาของพวกเขาคงไม่ได้ เพราะการจ่ายnafkohเป็นข้อบังคับของสามีทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนnafkohจะมากจะน้อยนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ส่วนการจ่ายnafkohจะจ่ายแบบใด จ่ายเท่าใด นั่นสามีจะต้องตกลงกับภรรยาของเขาเอง อาทิเช่น อาจจะจ่ายเป็นรายวัน หรือรายสัปดาห์ หรือรายเดือน พื้นฐานต่ำที่สุดในการจ่ายnafkohให้แก่ภรรยาคือ ตามอัตภาพของสามี กล่าวคือ สามีรับประทานอาหารอย่างไร ก็ต้องให้ภรรยารับประทานอาหารแบบนั้นด้วย สามีสวมใส่เสื้อผ้าสภาพใด ก็ต้องให้ภรรยาของเขาสวมใส่เสื้อผ้าสภาพหรือคุณภาพแบบนั้นด้วย เรียกว่าจ่ายnafkohตามฐานะ หรือตามสถานภาพของสามีนั่นเอง nafkohคือหนึ่งในสิทธิ์ของภรรยาที่ต้องได้จากสามีไม่มีข้อยกเว้น สามีต้องให้ภรรยาไปตลอดชีวิตการแต่งงาน แม้ว่าภรรยาจะร่ำรวยกว่าก็ตาม การที่ภรรยาหาเงินได้มากกว่าสามี ไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการที่สามีจะไม่ให้nafkohได้ ในอิสลามนั้น ทรัพย์สินที่ภรรยาแสวงหามาได้ คือสิทธิ์ของภรรยาเพียงผู้เดียว ส่วนทรัพย์สินที่สามีหามาได้ ก็ต้องแบ่งเป็นnafkohให้ภรรยาด้วย เว้นแต่จะมีการคุยตกลงกัน ในกรณีที่ภรรยาร่ำรวยกว่า หรือภรรยาโอเคกับการที่สามีจะไม่จ่ายnafkohนั่นก็เป็นเรื่องที่แต่ละบ้านต้องทำข้อตกลงกันเองภายในครอบครัว โปรดอย่าหลงลืมเด็ดขาด nafkohทุกบาททุกสตางค์ที่สามีจ่ายให้แก่ภรรยา ล้วนเป็นอามานะห์ที่ถูกกำหนดจากพระองค์ Allah ฉะนั้นบรรดาสามีทุกคนต่างภูมิใจเถิดว่า การตอบสนองคำสั่งของพระองค์ Allah ด้วยความศรัทธามั่น บ่งชี้ให้รู้ว่าบุคคลนั้นมีความศรัทธาอันแรงกล้า ใช่แต่เท่านั้น การจ่ายnafkohยังถูกระบุเป็นกิจการงานประเสริฐ ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวไว้ว่า สตางค์ที่ประเสริฐที่สุดคือ สตางค์ที่สามีใช้จ่ายในครอบครัวของเขา และการจ่ายnafkohของสามีให้แก่ครอบครัวของเขานั้น ก็ถือเป็นซอดะกอฮ์ วะบิลลาฮิตเตาฟีก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ